สวัสดีครับอีแต๋นฟอร์ยูครับผม คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องความแตกต่างของตัวซุปเปอร์ฮีโร่นะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัว นี้ก็คือสิงห์ลุยทุ่งนะครับผม ลูกค้าก็จะถามมาว่ามันต่างกันยังไงแล้วก็มันควรจะเลือกตัวไหนไปใช้งานนะครับ หลังจากที่เราออกรุ่นใหม่ก็คือตัวฮีโร่ตัวนี้ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้นะครับผม ก็มีคำถามว่าการเลือกรถเนี่ยไปใช้ในงานเนี่ยควรจะเลือกตัวไหนนะครับผม ทีนี้ผม พูดถึงตัวสิงห์ลุยทุ่งก่อนนะครับผมตัวสิงห์ลุยทุ่งเนี่ยครับ เขาจะมีระบบการสะเทือนระบบการสะเทือนของเขาก็คือเป็นแหนบนะครับผมแล้วก็มีโช้คอัพ พร้อมเหมือนรถอีแตนเหมือนรถยนต์นี่เลยนะครับผม แต่คันที่เราเห็นอยู่เนี่ยในคลิปนี้นะครับตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อแต่ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อหรือว่า2ล้อเนี่ยสิงห์ลุยทุ่งจะมีแหนบมีโช้คนะครับผม แล้วก็เลี้ยวด้วยกระปุกพวงมาลัยนะครับผมเหมือนรถบรรทุกทั่วไปแต่ตัวฮีโร่ตัวนี้นะครับผม จะไม่มีแหนบนะครับผมจะไม่มีแหนบไม่มีโช้คนะครับผมใช้การบิดตัวตรงกลางนะครับผม Center Joint Oscillation นะครับผมในการบิดตัวในการให้ตัวนะครับผม เลี้ยวด้วย power steering พวงมาลัย power นะครับผมใช้แหลกไม่ได้เลี้ยวกลางนะครับผมเลี้ยวที่ล้อนี่เลยนะครับผมเห็นไหมครับล้อเนี่ยผมเลี้ยวไว้หน่อยๆให้เห็นเลี้ยวที่ล้ออันนี้ก็คือในส่วนของ ระบบการสะเทือนที่แตกต่างกัน นะครับระบบการสะเทือนที่แตกต่างกันโอเคในจุดนี้เราควรจะเลือกรถตัวไหนหนึ่งก็คือถ้าท่านต้องขับรถในระยะทางไกลๆนะครับผม ออกจากบ้านไปสวนนะครับ หรือว่าภายในสวนมีพื้นที่กว้างหลายไร่นะครับผม นะครับต้องขับขนย้ายวัสดุพืชผลทางการเกษตรหรือว่าขยะมูลฝอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมวัสดุ อุปกรณ์ที่เราต้องการเคลื่อนย้ายนี่นะครับ ในระยะทางที่ไกล ตัวสิงห์ลุยทุ่งเนี่ย ก็จะเหมาะสมมากกว่าเพราะว่ามีความนิ่มนวลนะครับผมมีระบบการสะเทือนมีแหนบมีโช้คขับได้ความเร็วสูงกว่า นะครับตัวสิงห์ลุยทุ่งนะครับผมก็จะมีเกียร์ขับเคลื่อนรถเนี่ย5 speed เหมือนรถยนต์นะครับ1 2 3 4 5เดินหน้านะครับผมแล้วก็มี1เกียร์ถอยหลังนะครับทำให้เขามีความเร็วที่สูงกว่าก็คือในรอบต้นเนี่ยมันก็เหมือนกันถูกไหมครับเกียร์1เกียร์2แต่คือมี3 4 5ซึ่งในระยะทางยาวๆเนี่ยเมื่อรถลอยตัวเนี่ย ก็จะขับแล้วสบายกว่าแต่ตัวซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะครับ จะมีเกียร์1และเกียร์2นะครับแค่นั้นครับผมมี2เกียร์ ความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้โดยประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้แน่นอนครับผมหรืออาจจะต่ำกว่านี้นะครับผมแล้วแต่มูเล่ นะครับอารมณ์ในการขับขี่จะเหมือน รถแทรกเตอร์ครับผมรถแทรกเตอร์เนี่ยไม่มีแหนบเหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้า เราขับหลังถนนเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าอยู่ที่ถนนดินแล้วขรุขระเนี่ยก็ได้เรื่องอะครับผมถ้าขับในระยะทางไกลๆมันก็กระเด้งกระดอนพอสมควรกึ่งกลางกึ่งกลางกึ่งกลางไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นอันนี้ก็คือในเรื่องของความเร็วของเขานะครับผมที่แตกต่างกัน แล้วก็ ระบบการสะเทือนนะครับจุดแรกนะครับผมที่ลูกค้าต้องพิจารณานะครับผมระบบการสะเทือนความเร็วจุดที่2นะครับผม ขนาดของรถนะครับผมไซส์ของรถ เห็นไหมครับตัวฮีโร่เนี่ยกว้างทั้งหมด145เซนนะครับผมให้ดูตัวโม่ผสมปูนข้างๆยังกว้างกว่าเห็นไหมครับ แต่ตัวฮีโร่เนี่ยกว้างแค่145เซนนะครับพอดีล้อผมเลี้ยวบิดๆไว้ถ้าดูท่าตรงจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแคบมาก145เซนก็คือเป็นการใช้งานที่เจาะจงนะครับเข้าร่องสวนหรือว่าหน้างานที่มีพื้นที่ไม่มากนักนะครับผมที่จะต้องลุยเข้าไปนะครับ ในส่วนของสิงห์ลุยทุ่ง ก็จะเท่ากับรถยนต์รถปิกอัพทั่วไปเหมือนกันนะครับผม160เซน170เซนนะครับผม คานที่เขาใช้ก็เป็นคานเอลนี่แหละครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความแข็งแรงของตัว สิงห์ลุยทุ่งเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับรถบรรทุกนี่เลยครับ แต่ตัวฮีโร่เนี่ย เขาใช้กันเป็นคานแข็งนะครับผมแล้วก็เป็นเพลาลอยไม่ใช่ว่าไม่แข็งแรงเพียงแต่ว่าเขาไม่มีระบบกันสะเทือนดังนั้นเนี่ยถ้าเขาอยู่ในที่นิ่มแฉะเละหรือปีนป่ายอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะเหมาะสมครับผมก็คือ เหมือนเอาไว้ลุยหน้างานโดยเฉพาะครับแล้วก็ไม่ได้วิ่งไกลแต่ถ้าเขาต้องวิ่งไกลๆแล้วถนนไม่ดีเนี่ยมันก็ เขาเรียกอะไรมันก็จะเสื่อมเร็วสึกหรอเร็ว นะครับ สำหรับความยาวนะครับก็ไม่แตกต่างกันมากนัก ตัว สิงห์ลุยทุ่งเนี่ยนะครับผมยาวทั้งหมดเนี่ย3เมตร50 3เมตร60โดยประมาณนะครับผม ตัวซุปเปอร์ฮีโร่ ก็เช่นเดียวกันครับผม3เมตร50เพราะฉะนั้นในเรื่องของความยาวเนี่ยใกล้เคียงกันจะแตกต่างกันที่ความกว้างของรถนะครับผมความกว้างของรถทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันที่ว่าถ้าพื้นที่ในการเข้าถึงหน้างานเนี่ยมันแคบเล็ก ก็จะเป็นตัวฮีโร่นะครับผมเหมาะสมกว่านะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยดูที่ปริมาตรหรือว่ารูปทรงการบรรทุกนะครับผม ทั้งสองคันนี้ เป็นดัมไฮดรอลิกทั้งคู่นะครับผมเพราะฉะนั้น เราใส่ น้ำหนักเข้าไปเกิน1ตันก็ไม่มีปัญหานะครับ สิงห์ลุยทุ่งเนี่ยขนาดกระบะเนี่ยจะกว้างที่160เซนนะครับผมยาว180เซนความสูงก็แล้วแต่ลูกค้ากำหนดไอ้ตัวนี้ก็จะมีคอกขึ้นไปโดยประมาณอันนี้น่าจะเมตรกว่าๆนะครับรวมคอกแล้ว ก็น้ำหนักที่เขาบรรทุกได้เนี่ยเราเคลมไว้ที่1ตันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะไปบรรทุกเกินนะครับ ก็ตัวนี้เป็นกระบะของตัว สิงห์ลุยทุ่งนะครับรูปทรงนี้นะครับก็ยกดัมขึ้นมาก็เหมือนกระบะดัมทั่วไปนะครับผมก็เทออกมาปุ๊บเนี่ยปลายดัมเนี่ยก็จะตก จิ้มลงมาข้างใต้คัสซีนิดนึงนะครับผม ซึ่งตัวฮีโร่เนี่ย ก็จะเทได้สูงกว่านะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะให้เทสูงกว่านี้ถ้าเกิดลูกค้าสั่งรถนะครับก็สเปคมาได้ว่าจะให้สูงเท่าไหร่เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบถ้าเราทำไว้สูงมากปุ๊บเนี่ย การโหลดของเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งยากนะครับเราก็เลยทำไว้ที่เท่านี้พอนะครับผม ปริมาตรของกระบะเนี่ยอยู่ที่700ลิตรน้ำนะครับผม700ลิตรน้ำ ยกน้ำหนักได้ก็ตันกว่าๆแน่นอนที่ทดสอบกันไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็คือเป็น จุดที่ว่า ลูกค้าจะเลือกคันไหนแบบไหนนะครับผม ตัว ฮีโร่นะครับ มีแต่ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมไม่มี2ล้อทุกคันเป็นขับเคลื่อน4ล้อทั้งหมดแต่ตัวสิงห์ลุยทุ่งสามารถสั่งได้ว่าจะเอาขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อมีแหนบมีโช้คหมดนะครับผม ตัวฮีโร่นะครับทวนอีกทีไม่มีแหนบไม่มีโช้คนะครับผมบิดตรงกลางนะครับผม อารมณ์การขับขี่เหมือนรถแทรกเตอร์เลยนะครับผม อันนี้คือเป็นส่วนที่แตกต่างกันนะครับ วันก่อนเนี่ยหลังจากที่ผมทำคลิปรีวิวตัวฮีโร่ไปนะครับก็มีลูกค้าให้ความสนใจจำนวนมากแล้วก็ เข้ามาต้องการที่จะสั่งจองแล้วก็สั่งรถนะครับก็อยากจะได้ตัวนี้ครับฮีโร่เนี่ยไปใช้เลยซึ่งผมก็แนะนำแบบนี้นะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็สรุปว่าก็สั่งเป็นตัว สิงห์ลุยทุ่งนะครับผมตัวแต่งไป 4 wheel นะครับก็ยังไงเนี่ยคือ ทางอีแต๋นฟอร์ยูเนี่ยเราไม่ได้ว่าจะต้องขายขายขายอย่างเดียวนะครับ ที่เราเน้นการพูดคุยเนี่ยเพราะว่าเมื่อของเราเอาไปใช้แล้วมันถูกที่ถูกทางนะครับผมถูกวัตถุประสงค์เนี่ยมันจะใช้ได้ดีแต่ถ้าเอาไปใช้แล้วมันไม่ถูกที่ถูกทางมันผิดวัตถุประสงค์นะครับ มันก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่า ลูกค้าใช้งานยังไงนะครับผม คันไหนเหมาะสมกว่ากันนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อีแต๋นฟอร์ยูทำมาอยู่ตลอดนะครับผม ก็คร่าวๆก็โดยประมาณนี้นะครับผมสำหรับหลายท่านที่ต้องการที่จะเลือกระหว่างสิงห์ลุยทุ่งโฟวิล หรือว่าซุปเปอร์ฮีโร่นะครับผมขับไกลๆหลักๆนะครับขับไกลๆมีระยะทาง เอาสิงห์ลุยทุ่งดีกว่าครับผม แต่ถ้าหน้างานโหดจริงๆนะครับผมจะต้องเข้าเฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่นะครับสวนปาล์มไซต์งานก่อสร้าง หรืออะไรที่มันแฉะเละแล้วก็มีพื้นที่แคบ ก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวฮีโร่เจาะเข้าไปครับ เข้าไปที่หน้างานเล็กๆแล้วก็เข้าไปใส่ เศษวัสดุอะไรก็แล้วแต่ออกมานะครับเขาทำได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ